ทั้งหมดนี้นะคะ ฝีมือเฌอแตมต่อคนเดียว นี่
ว้าว
ยิ่งใหญ่พอยัง
ยังไม่ยิ่งใหญ่พอค่ะ
เดี๋ยวแม่จัดมาให้อีก ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อ ว้าว พังหมดแล้ว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่มาเปิดของเล่นคนเดียว เอ้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่เห็นรู้เรื่องเลย วันนี้นะคะเฌอแตมพลาดไม่ได้เลยเพราะแม่จะเปิดของเล่นเยอะมาก ของเล่นนั้นก็คือ
ซิลวาเนียนค่ะ
เป็นซิลวาเนียนรุ่นใหม่ด้วยนะคะ เป็นซิลวาเนียนพาเลตนางฟ้า
เปิดเลยได้ไหมคะ
ลองดูก่อนสิว่าเรามีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ เอาอันใหญ่ก่อน
ได้
มีชื่อว่า Sky Top Fairy Castle ค่ะ แปลว่า Sky Top นางฟ้า ปราสาทของนางฟ้าที่อยู่บนฟ้า
คอลเลกชันนี้นะจะมีความฟุ้งฟิงมุ้งมิ้งมากๆ ดูน้องสิ ตัวเล็กจิ๋วมากน้องนางฟ้าน่ารักเป็น chocolate rabbit ที่เป็นนางฟ้า เราเคยมีเล็กขนาดนี้ไหมเนี่ย
ไม่เคยค่ะ
สวยมากเป็นปราสาท เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกัน กล่องต่อไปค่ะ มีชื่อว่า
Floral Fantasy Skyship ค่ะ
เป็นเรือบินที่มีที่นั่งอยู่ในดอกไม้ แล้วดูน้องแมวที่มาด้วยสิ นางฟ้าสุดๆ ต่อไปค่ะโอ้น่ารักมาก
ฉันคิดว่านี้ฉันชอบมากค่ะ ชื่อว่า Daydream Parade Playset ค่ะ นี่นะคะ
ค่ะ
ได้ตัวมาหนึ่งตัวค่ะ แล้วก็มีรถไฟ
รถไฟหรือรถเหาะเพราะว่าอยู่บนท้องฟ้านะมีเมฆมีพระจันทร์
รถไฟบนท้องฟ้า
รถไฟบินบนท้องฟ้า
ใช่ค่ะ
ยังไม่พอค่ะ เรามีของเล่นเยอะแยะแล้วนะคะ เราจะต้องมีสมาชิกมาเล่นกับเรา นั่นก็คือ นี่ค่ะ
เซตนี้ชื่อว่า Flowering Princesses Set ค่ะ
เซตเจ้าหญิงดอกไม้ ดูน้องๆแต่งตัวสิ คอลเลกชันนี้นะคะ น่าเล่นน่าเก็บสุดๆ
ชิดำอยากเปิดอันเล็กถึงอันใหญ่
เราควรเปิดอันใหญ่ก่อน เพราะว่าน้องๆทุกคนอ่ะเขามาประกอบกันได้ค่ะ เราก็ต้องเปิดอันใหญ่แล้วเอาอันเล็กมาต่อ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 ให้เป็นอันใหญ่บิ๊กบึ้ม ปราสาทเขาจะมีน้อง chocolate rabbit มาให้เรา2ตัวนะคะ มีตัวเล็กกับตัวเล็กมาก เสร็จเรียบร้อยแล้ว
นางฟ้าค่ะดูสิคะ
นางฟ้าตัวเล็กจิ๋วนี่บินอยู่ได้ด้วยนะลอยอยู่นี่เลย
ตัวนี้ค่ะ แล้วดูอันนี้สิคะอันนี้ฉันต่อเองเลย
ทั้งหมดนี่นะคะ ฝีมือเฌอแตมต่อคนเดียวแม่ไม่ช่วยเลย ตรงนี้คือชิงช้าดอกไม้ ใส่น้องนางฟ้าคนพี่ chocolate rabbit นะคะหมดเลยจ้า โอ้ย ฟุ้งฟิงงุ้งงิง ตรงนี้มีอะไรให้เล่นบ้างเนี่ย
แล้วอันนี้ฉันชอบสุดเลยค่ะ
เขามีเรือใบไม้ให้ด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อน้ำพุ ตรงนี้เป็นน้ำพุ
ดูนี่นะคะ
ว้าว ต้องรีบหาเพื่อนมาเล่นด้วยแล้วเนี่ย เด็กน้อยเกินไป เดี๋ยวเราจะรีบเปิดเพื่อนมาต่อ
ดูนี่นะคะ
จะได้เล่นกัน สิ่งนี้คืออะไรคะ
กระเช้าค่ะ
กระเช้าดอกไม้จ้า หรือว่าเรียกว่าลิฟต์ มีลิฟต์ด้วยนะ โอ้โห
คือ
น้องก็จะชมวิวสวยๆอยู่บนนี้เลยข้างบนนี้ก็จะเป็นปราสาท โอ้นี่คือด้านหลังของปราสาทอุ้ยโตก็เป็นดอกไม้อะเก้าอี้เป็นผีเสื้อ
ด้านหลังก็มีประตูด้วยค่ะ
ไหน
นี่
อุ้ยประตูน่ารักกะเอ เหงาไหมจ๊ะถ้าเหงาเราจะเปิดเพื่อนมาเพิ่มให้
เหงา โอเคค่ะ
เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วบินมาเลยเขามีฐานนะคะเวลาวางอยู่จะเหมือนลอยอยู่เห็นไหม
สวยมากเลยค่ะตั้งโชว์ได้
ใช่ตั้งโชว์ได้เลย
แล้วมันโซคูลด้วยค่ะ
โซคูล
ดูนี่นะคะบิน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 
กระพือปีกได้ มากับน้องแมวนะคะน้องแมวนางฟ้า
แมวตัวนี้ตัวใหม่เลยไหมพอดูสิคะตรงเนี้ยค่ะเห็นหูมันไหมคะอันนี้เป็นสีเทาหัวนี้เป็นสีน้ำตาล
หรอ น้องสามสีให้น้องมานั่งเรือนี้เลยค่ะ
ไม่เราต้องมีเพื่อนอยู่ตรงนี้สิคะ
อ่ะได้เรายังมีที่ว่างอีกเยอะเลยเราต้องหาเพื่อนมาเพิ่มเดี๋ยวเราลองจอดเรืออยู่ข้างบนสิค่ะเขาบอกว่าต่อกันได้ นี่
ไอ้
เรือเหาะขึ้นมาอยู่บนนี้แล้วเจ๋งมาก
ว้าวค่ะ
ยิ่งใหญ่พอยัง
ยังไม่ยิ่งใหญ่พอค่ะ
ยังอีกอ่ะเดี๋ยวแม่จัดมาให้อีกตื้อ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 มาแล้วจ้า รถไฟเหาะเห็นเปล่าเขาบินมา
เหมือนพาเหรดเลยค่ะ
ใช่เพราะว่าเซตนี้เป็นพาเลทนางฟ้าจ้ะ
เป็นเบบี
อุ๊ยน้องแมวหูสองสีอีกแล้วใช่ไหม
อ่ะอ๋อ
อ๋อ ทุกคนดูพระจันทร์ให้ดีฟิวพระจันทร์โยกได้
เป็นอลาดิน
หาใครมานั่งเร็วแม่พาเพื่อนมาเพิ่มค่ะ จากเซตน้องดอกไม้ของเรามาแล้วค่ะตัวใหญ่มาแล้วค่ะ
อู้
มาแล้วค่ะน้องแมวมาแล้วค่ะอุ๊ยเอาตัวเล็กๆนั่งบนพรมดีไหม
<laughs>
นี่น้องอะไรอ่ะเหมือนน้องกวางอ่ะ
อย่าเพิ่งนะ
เอากวางนั่งนี่ดีกว่า
ไม่ใช่ค่ะตัวเล็กๆต้องนั่งตรงนี้ มันเป็นที่เล็กๆสำหรับคนเล็กๆค่ะ
มีเล็กๆอีกอุ้ยน้องอะไรอ่ะ
ตัวนี้ไม่กระโปรงบานให้นั่งตรงนี้เพราะเมื่อกี้กระโปรงมันเด้งขึ้นมาค่ะ
เอาอีก เฌอแตมแต่งตัวให้เด็กๆด้วยมงกุฎและโบ
แป๊บนึงนะคะชิตามเจอที่ให้แฟรี่ตัวนี้อยู่ก้านเขาอะค่ะดูสิคะ
เขามีเอาไว้ใส่ด้านหลังน้องนางฟ้านะคะมีอุปกรณ์ให้น้องลอยได้มาให้เราตรงนี้เขาบอก
นี่ไง
อ่ะตรงนี้ก็ได้บินนำรถไฟอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ค่ะเหมือนเป็นทัวร์แบบ
เขาใส่ตรงนี้ด้วยนี่มาจิ้มตรงนี้เลยนี่น้องนางฟ้าก็จะมาบินอยู่ตรงนี้แล้วพาเลทของเราก็จะไปต่ออุ้ยพาเลทเล็กจังเลยอ่ะ
เหรอคะ
อยากพาเลทใหญ่กว่านี้ทำไงอ่ะเฌอแตม
เพิ่มค่ะ
นี่ค่ะเอาน้องคนนี้มาเลย
ฮะ
น้องคนนี้ค่ะเขามีที่เกี่ยวซ่อนไว้ด้านหลังเรามาต่อได้เราเอามาต่อกับน้องพระจันทร์ได้อย่างนี้บินไปเลยสวยไหม้
อู สวยมากเลยค่ะ
อลังการส่วนรถไฟอันเนี้ยเราเก็บตะขอด้านหลังตึ๊กแล้วเราก็มาวางบนนี้ได้สลับที่กันได้เขามีอุปกรณ์ค่ะซ่อนให้เราเอารถไฟขึ้นไปอยู่ข้างบนได้ ว้าว ทุกคนเฌอแตมทำพังพังหมดแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะมันต่อง่ายดูนี่นะคะ
ซ่อมได้ไหมหญิง
ซ่อมได้
คือของเล่นซิลวาเนียนะคะเขาให้เราดัดแปลงรูปแบบได้ตามใจชอบนะแบบว่าอยากให้อะไรอยู่ตรงไหนเปลี่ยนแปลงได้แล้วก็ต่อไม่ยากด้วยง่ายๆเด็กๆทำได้ เป็นไงเรียบร้อยไหมคะ นี่ ทีนี้เราก็จะมีรถไฟบินได้อยู่บนปราสาทนางฟ้าของเรา ฟิวฟิวสวนสนุกนางฟ้า กับพาเหรดนางฟ้าดอกไม้ เขามีที่ให้เด็กๆเล่นหลายที่มากเลยนะเอาเด็กๆที่เรามีมาเล่นด้วยได้เต็มที่เลย
ดูสิคะตรงนี้ก็มี จะเอ๋
ขึ้นพาเหรดมาเลย
ไปกันค่ะ
แม่จะร้องเพลงแล้วนะตื้อดือดือตื้อดือตื้อดือดือตื้อ
เขาก็บินได้ค่ะเพราะว่าเขาเป็นนางฟ้า
แล้วพี่ๆสองคนนี้มานอนทำอะไรอยู่เนี่ย
แต่พี่ๆสองคนนี้ไม่ใช่นางฟ้า
เป็นเจ้าหญิงหรือเปล่าไม่ใช่นางฟ้าก็เฌอแตมยังไม่แต่งตัวให้เขาไง
แต่งตัวกันค่ะมีอันนี้ชิตามคิดว่าให้ตัวเล็กๆ
อันนี้คือต้มหูนางฟ้าจิ๋วหวิวคนนี้เขาใส่ต้มหูอยู่แล้วนะคะเป็นต้มหูดอกไม้สีชมพูนางฟ้าคนนี้ก็ใส่ต้มหูแล้วเป็นต้มหูผีเสื้อสีเขียวนี่ไงเฌอแตมในกล่องเขาบอกว่าใครใส่อะไรลองใส่ตามก่อนแล้ววันหลังค่อยสลับกันกระต่ายดอกไม้ใส่โบใหญ่อู้สวยมากไปเที่ยวได้แล้วใส่ดอกไม้สวยแล้วมาเล่นตรงนี้ละกัน ต่อไปแมวขาวใส่มงกุฎขาวโอ้สวยมากเจ้าหญิงอยู่ไหนดี
อยู่
ทาดาต่อไปฮัสกี้ใส่มงกุฎสีเขียว
สวยเลยค่ะ
โอ้สวยมากเจ้าหญิงน้อยๆเล่นอะไรดีเล่นชิงช้านี่ไหม
เล่นชิงช้าสีฟ้า ดูเหมือนเขาชอบสีฟ้านี่ไงคะ
ว้าว
แล้วอันสุดท้ายค่ะ
อันสุดท้ายก็คือน้องกวางค่ะ
น้องกวางต้มหู
โอ้ยน่ารักมากทุกคนน้องน่ารักจังเลยอ่ะน้องอยู่ไหนดีอ่ะ น้องคุณอยู่บนพรมที่แม่ชอบนอนแล้วกันลูกนี่เฌอแตมน่ารัก
ดูกระโปรงเขาใหญ่จนมันจมน้ำ
นั่ง โอ้สวยมาก
แต่เขาสวยมากค่ะ
เป็นปรินเซสนะคะมาอยู่ตรงแถวน้ำตกแล้วกันนี่ มารอน้ำตกตรงนี้ นี่เป็นคุณแม่ก็ได้นะมาดูเด็กๆ
แม่คะอันนี้ต้องเป็นสตรอเบอรี่ฮัสกี้แน่ๆเลยค่ะ
อันนี้ rabbit
<laughs> แม่คะอันนี้ต้องเป็นสตรอเบอรี่แรบบิทแน่ๆ
<laughs> คือไม่ใช่ chocolate rabbit ใช่ปะปกติคนนี้เขาชื่อ chocolate rabbit แต่ว่าที่ปลายหูเขาเป็นสีชมพู เฌอแตมเลยคิดว่าเป็น strawberry rabbit เขาเป็น chocolate rabbit แหละแต่เป็นรุ่นหูสีชมพูเพราะเขาเป็นนางฟ้า
ตัวเล็กมากเลยค่ะอันนี้คือนิ้วก้อยเฌอแตม
อ่ะแล้วพี่เขาอ่ะพี่เขาหูสีอะไรพี่เขาที่มาด้วยกันก็หูสีน้ำตาลปกติ
สตรอเบอรี่กับช็อกโกแลต
อ่ำ chocolate rabbit คนหนึ่งนั่งน้ำพุอันนี้เล่นกับใครดี
แม่จะให้มังกรคนนี้แล้วค่ะ
นั่งเล่นอันนี้กันมาเล่นน้ำพุกับกระต่ายตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อ ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
อุ้ย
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 ตีดีดีตีดี อุ้ยอย่าพึ่งค่ะลืมปิดชิงช้าค่ะ
ยังค่ะ
หนูเล่นด้วยหนูเล่นด้วยหนูบินมาแล้ว
โหเร็วมากเลยค่ะ
ปราสาทอันนี้ตอนที่เราไปญี่ปุ่นเราเจอนะคะน่ารักมากอยากได้ตั้งแต่ตอนไปญี่ปุ่นเนาะตอนนี้ซิลวาเนียนไทยเอาเข้ามาขายแล้วนะคะทุกคน น่ารักสุดๆน่าซื้อน่าเก็บ จุ๊บเบบีเหรอ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับซิลวาเนียนคอลเลกชันใหม่นะชอบไหม
ชอบมากค่ะ
ก็หาซื้อได้ที่ห้างสรรพสินค้านะคะแล้วก็ช่องทางออนไลน์นะเดี๋ยวแม่ให้รายละเอียดไว้ใต้วิดีโอนี้วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ